รามาแอปของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะ นัดหมายจ่ายเงินรับยาง่ายครบจบในแอปเดียว เราสามารถที่จะทำการนัดหมายได้เลยค่ะ โดยที่ผู้รับบริการเนี่ยยังไม่ต้องเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลเลยก็ได้นะคะ ก็สามารถทำเวชระเบียนออนไลน์แล้วก็ทำนัดผ่านทางรามาแอปได้เลย
อ๋อคือไม่ต้องเสียเวลาโดยการที่กว่าจะมากว่าจะดึงบัตรคิวกว่าจะทำบัตรผู้ป่วยไม่ต้องอีกต่อไป
ใช่ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลเองด้วยนะคะ หรือว่าไม่ต้องโทรศัพท์มาก็ได้ ก็คือโหลดแอปเนี่ยเราก็สามารถทำเวชระเบียนออนไลน์ได้เลยค่ะ ในวันที่นัดนะคะ ผู้รับบริการเนี่ยสามารถกดเช็คอินแทนการมาต่อแถวยื่นบัตรนัด
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดเรามาถึงแล้วเราเดินไปทานข้าวได้แต่ต้องเช็คอินไว้ก่อน
ใช่ ก็คือยืนยันว่าเราจะมาตรวจนะคะ
มาแล้วแน่
ไม่ต้องมาต่อแถวแล้วค่ะเช็คอินมาอย่างเดียวได้ตั้งแต่ตี
แล้วถ้าเกิด
4เลยค่ะ
อุ้ยแล้วถ้าเกิดว่าคิวใกล้ถึงของเรามันจะมีขึ้นเตือนไหมครับ
เราจะมีเวลานัดหมายแจ้งเตือนค่ะ
ไม่ต้องมานั่งรอเป็นวันๆเหมือนสมัยก่อนอีก่ต่อไป
ใช ใช่ค่ะ
อันต่อไปครับจ่ายเงินสะดวกผ่าน online banking ได้คืออะไรเอ่ย
หลังจากที่เราตรวจพบคุณหมอแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะต้องไปนั่งรอคิวยา พอคิวยาขึ้นเนี่ย เราต้องไปต่อแถวเพื่อติดต่อการเงิน ตอนนี้นะคะ
ครับ
เพียงแค่เราเช็คสถานะในโทรศัพท์ เมื่อในโทรศัพท์เราเนี่ยแจ้งเตือนว่าสามารถติดต่อการเงินก่อนรับยาได้ ค่อยมาต่อแถวการเงินนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่อยากมาต่อแถวที่การเงินเนี่ยชำระผ่านแอปก็ได้ค่ะพี่มิก
ครับ อ๋อก็สะดวก่มากยิ่งขึ้น
ใช ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ฮะ
ถ้าเราไม่ชำระผ่านแอปเนี่ย เราสามารถไปที่ตู้ kiosk ค่ะ
ที่พาพี่ไปดูเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออันนั้นก็สะดวกอีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถจ่ายทุกอย่างได้เหมือนกันหมด
ใช่ ใช่ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ
ครับผม
แล้วมีขั้นตอนอยู่ที่ตู้เลยค่ะ
ก็คือทำตามหน้าจอที่หน้าจอบอกให้เราทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือเงินสดได้หมดเลย
ได้ค่ะ ในแอปก็จะโชว์ว่าเราชำระเงินแล้วเนี่ยไปยื่นให้ห้องยาดูเราสามารถรับยาได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วนัดหมายในครั้งต่อไปก็จะอยู่ในรามาแอปของเราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ย
สะดวกสบายมากค่ะ
สะดวกลดโลกร้อนด้วยไม่ต้องมีทุกอย่างเป็นกระดาษ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในมือถือเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
หมายเลขบริการรับยาก็คือเดี๋ยวเขาจะบอกหลังจากที่เราจ่ายเงินเสร็จ
หลังจากที่เราตรวจเสร็จเนี่ยเราจะมีหมายเลขคิวยาโชว์เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าคิวยาเนี่ยเราจะยังไปติดต่อการเงินไม่ได้ ต้องรอสถานะโชว์ว่าให้ติดต่อการเงินเราถึงจะไปจ่ายเงินแล้วรับยานะคะใช่
ก็ทำตามขั้นตอนที่เขาขึ้นในมือถือ
ใช่ จะแจ้งเตือนเป็นระยะเลยค่ะ
ครับผมอ๋อแล้วนี่ก็คือวิธีดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android
เพียง search ว่ารามาแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ อัจฉา นี่ นี่ไงรามาแอป
ใช่แล้วหน้าตาแบบนี้
กดโหลดเลยนะ
กดโหลดเลยค่ะ
เลยนะคะ
อ่ะ นี่ก็คือหลังจากโหลดแอปมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่มิกเพียงเรามีสมาร์ทโฟนเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนะคะผ่าน
ครับ
Play Store แล้วก็ App Store นะคะพอเข้ามาที่แอปเนี่ยเราก็จะกดเข้าไปแล้วก็จะเลือกไปที่สมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะใช้เพียงเลขบัตรโรงพยาบาลนะคะเลขบัตรประชาชนแล้วก็วันเดือนปีเกิดเท่านั้นเองค่ะหลังจากนั้นเราก็กดยืนยันแล้วก็
อา อืม
ถัดไปนะคะเขาก็จะมีเบอร์โทรศัพท์มาให้เรา confirm เขาจะส่ง OTP มานะคะ
ครับ
ถ้าใช่เราก็ยืนยันแต่ถ้าไม่ใช่เราก็กดแจ้งเปลี่ยนเบอร์อะไร
โอ้ แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยนอกยังไม่มีเลขบัตรทำไงเอ่ย
ก็สามารถลงทะเบียนได้
ลงทะเบียนได้เหมือนกันอ๋อโอเคครับสะดวกมากเลยแค่นี้เราก็สามารถใช้แอปได้อย่างเต็มที่เลยใช่ไหมครับกับรามาแอป
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะดูการนัดหมายเปลี่ยนเวลานัดหมายเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวหรืออะไรก็ตามที่เมื่อกี้ที่เราคุยไปทั้งหมด ใช้ได้เลยทีนี้ เพียงแค่ลงสมัครแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ
สะดวก ต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาอีกต่อไปโอ๊ย
ใช่